สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็มาตามต่อหวยอ่างนำ้มนต์ อาศรมฤาษีเณรเนาะพี่น้อง เลขธาตุพุทธคุณ งวดที่แล้วถือว่าเข้าเนาะพี่น้อง เข้า 04 เต็มๆ เนาะพี่น้อง 0440 เนาะ กะหวังว่าหลายๆ ท่านอาจจะโชคดีไปกันแล้วบ้าง หลายงวดต่อกันมากะถือว่าบ่ผิดหวังเนาะพี่น้อง บ่ผิดหวังเลยกับอ่างนำ้มนต์ อาศรมฤาษีเณรเนาะพี่น้อง งวดนี้น้าน้อยก็ได้มาตามต่อให้พี่ให้น้องเฮาอีกตามเคยเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องเฮาเป็นแนวทางเนาะ กะงวดนี้น้าน้อยก็ได้มากะถือว่าตัวเลขนั้นแตกกลุ่มกันแล้วเนาะพี่น้อง ตัวเลขแตกกลุ่มกันแล้ว ก็จะเป็น 13 09 หรือ 06 08 แล้วก็เลข 7 อยู่ แยกตัวออกมาเนาะพี่น้อง กะผู้ใดสิจับใส่ตัวใดกะจับเอาเองเนาะพี่น้อง แล้วแต่ดวงไผดวงมัน น้าน้อยก็ได้เอามาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งตามเคย กะก่อนจบคลิป กะหวังว่าพี่น้องเฮาคงจะมีโชคมีลาภในงวดวันที่ 16 พฤศจิกา 2563 กันทุกคนเนาะพี่น้อง ก็จะเป็นเศรษฐีใหม่กันทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ